คำสำนวนหรือ uttrykk ทำให้ภาษาสมบูรณ์ยิ่งขึ้น หลายสำนวนจะมีภาษาที่ฝังแน่นจนเราแทบคิดไม่ออกว่าแท้จริงแล้วหมายถึงอะไร คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้ความหมายของคำสำนวนหรือ uttrykk ในภาษานอร์เวย์ตอนที่หนึ่ง มาเริ่มกันเลยค่ะ Bedre sein enn aldri หรือ Det er aldri for seint แปลว่า มาสายดีกว่าไม่มาเลย Ta det helt piano หรือ Ta det rolig แปลว่าการใช้สติอย่างสงบ Å bli ført bak lyset หรือ Å føle seg lurt แปลว่ามีความรู้สึกโดนหลอกลวง Å møte veggen หรือ Å ha levd med negativt stress i lengre tid og blitt utbrent แปลว่าการอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีและความเครียดเป็นเวลานานจนถูกเผาผลาญหรือไม่ไหวแล้ว Å være på nett หรือ Å være oppdatert แปลว่าการเป็นอยู่แบบรู้ข่าวสารทันโลกทันเหตุการณ์ Å snakke rett fra leveren หรือ Å si akkurat man tenker og føler แปลว่าการพูดออกมาจากความคิดและความรู้สึกโดยตรง Å ta det med en klype salt หรือ Å være en smule skeptisk til det som blir sagt แปลว่าการระวังข้อมูลที่ได้รับมานั้นอาจจะไม่แน่นอนหรือคลาดเคลื่อน Å stå på egne bein หรือ Å klare seg selv แปลว่าการยืนด้วยลำแข้งของตัวเองโดยไม่พึ่งพาคนอื่น Å ta seg vann over hodet หรือ Å påta seg flere oppgaver enn man har kapasitet til แปลว่าการทำงานมากเกินกำลังที่ตัวเองทำได้ Å henge med hodet หรือ Du er lei deg แปลว่าคุณเสียใจหรือไม่มีความสุข Å ha sommerfugler i magen หรือ Å være spent eller nervøs for noe foran noe som snart skal skje แปลว่าความตื่นเต้นบางอย่างที่จะมาถึงหรือเกิดขึ้นเร็วๆนั้น Å gå over streken หรือ Å ha gått for langt med noe eller noe er mistenkelig แปลว่าการกระทำบางสิ่งบางอย่างที่เกินขอบเขตกำหนดหรือบางสิ่งที่น่าสงสัย Å bli tatt med buksene nede หรือ Å bli avslørt แปลว่า การถูกจับกุมบางอย่างที่น่าสงสัย เช่น การขโมยของ หรือการกระทำบางอย่างที่ผิดกฎหมาย เป็นต้น Å holde tunga rett i munnen หรือ Å konsentrere seg eller passe på å ikke si noe feil แปลว่า การตั้งสติหรือการระวังคำพูดเพื่อไม่ให้ผิดพลาด Å strø salt i såret หรือ Å tilføre smerte til noen som allerede har det vondt, eller si noe som gjør ting enda verre แปลว่า การทำความเจ็บปวดให้กับคนอื่นที่เจ็บอยู่แล้ว หรือการพูดที่ทำให้แย่ยิ่งกว่าเดิม Å bite det sure eplet หรือ måtte innrømme at man har tatt feil eller gjort noe feil, eller måtte gjøre noe man ikke har lyst til แปลว่า การยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำผิด หรือบางสิ่งที่ทำลงไปแล้ว โดยที่ตัวเองไม่อยากทำ Å stå med lua i hånda หรือ Overdreve แปลว่า ได้แต่พูดแต่ไม่ลงมือทำสักที Å sitte med skjegget i postkassa หรือ Å bli lurt ha uflaks med noe แปลว่า การถูกหลอกลวงหรือมีความโชคร้าย Å tråkke i salaten หรือ Å si eller gjøre noe du ikke skulle sagt eller gjort แปลว่า การพูดหรือทำบางสิ่งที่คุณไม่ควรพูดหรือทำ Å feie for egen dør หรือ Å passe sine egne saker, tenke på hva en selv gjør galt, før en kritiserer andre แปลว่า การดูตัวเองก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น Å gå rundt i grøten หรือ Å bruke lang tid før du kommer til poenget, ikke tørre å si แปลว่า การพูดอ้อมไปอ้อมมากว่าจะเข้าเรื่องใช้เวลานานมาก Å gå over bekken etter vann หรือ Du ikke skal gjøre ting vanskeligere enn de er, at løsningen ofte er like ved deg แปลว่า คุณไม่ควรทำสิ่งที่ยากกว่าที่เป็นอยู่ วิธีแก้ปัญหามักจะอยู่ใกล้ตัวคุณ Å dulke noen i ryggen หรือ Du svikte noen som stoler på deg แปลว่า การทรยศหรือหักหลังกับคนที่ไว้ใจคุณ Å ta av seg hatten หรือ Å vise respekt eller anerkjennelse แปลว่าการเคารพสิทธิของผู้อื่น Å ha finger med i spillet หรือ Noen spiller en tilbaketrukket, men varlig rolle แปลว่าการมีบทบาทหรือส่วนร่วมในกรณีต่างๆ Å brette opp ermene หรือ Gjøre seg klar til å jobbe แปลว่าการเตรียมพร้อมที่จะทำงาน Å male fanden på veggen หรือ Å bekymre seg unødig eller overdrive det negative แปลว่าการกังวลบางอย่างโดยไม่จำเป็น หรือพูดในเชิงลบมากเกินไป Å love gull og grønne skoger หรือ Å love noe man ikke kan holde eller tenke å holde i virkeligheten eller tomt prat แปลว่าการสัญญาที่เป็นไปไม่ได้ในความเป็นจริง หรือการพูดแบบลมๆแล้งๆ Å leve fra hånd til munn หรือ De som er fattige eller de som veldig dårlige når det gjelder å planlegge noe økonomisk แปลว่าการหาเช้ากินค่ำโดยอยู่ไปวันๆแบบไม่มีเงินเก็บ Å få jernteppe หรือ Du har glemt det du hadde tenkt å si eller at du har glemt noe du egentlig vet แปลว่าการลืมบางสิ่งบางอย่างที่คิดและกำลังจะพูดถึง หรือลืมบางอย่างที่ตัวเองรู้ Katta i sekken หรือ Du får noe helt annet enn det du trodde du betalte for แปลว่าคุณตั้งใจที่จะได้บางอย่างที่คุณได้เสียไปหรือจ่ายไป แต่กลับได้อีกอย่างมาแทน Koste skjorta หรือ Noe er veldig dyrt แปลว่าสิ่งของที่มีราคาแพง Når du har hendene fulle หรือ Du har mye å gjøre แปลว่าคุณมีอะไรทำมากจนล้นมือ Som sild i tønne หรือ Når mennesker er samlet på et lite begrenset område แปลว่าการรวมตัวของผู้คนในพื้นที่จำกัดขนาดเล็ก Eplet faller ikke langt fra stammen หรือ Et barn vokser opp til å bli lik sine foreldre, både oppførsel og utseende แปลว่าเด็กที่เติบโตมาจะเหมือนพ่อแม่ทั้งพฤติกรรมและรูปลักษณ์ Å smi mens jernet er varmt หรือ Man må benytte muligheten når man har den แปลว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก หรือรีบทำก่อนที่มันจะสายเกินไป จบแล้วนะคะสำหรับ uttrykk หรือคำสำนวนในภาษานอร์เวย์ตอนที่หนึ่งจำให้ได้นะคะ เรามาเจอกันใหม่ตอนที่สองเร็วๆนี้ ติ๊กฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ